มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บีบหัวใจ วินาทีตู่นันทิดาเจอสุนัขแสนรักของซันนี่ครั้งสุดท้าย วงการบันเทิงสูญเสียตำนานบอยแบนด์ยุค 90 ซันนี่ยูโฟหรือว่านายยานวรุษ สมุทรวาท เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันในระหว่างจะนำตัวส่งยังโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา ทางด้านตู่นันทิดา ได้เจอริชชี่มันนี่สุนัขแสนรักของซันนี่ยูโฟนะคะ มาลาเจ้าของเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ 18 กรกฎาคมนะคะพันตำรวจตรีจุฑาพงษ์ชาติโลก สวสอบสวนสน.วังทองหลางรับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตที่หน้าอาคารศรีวราการ์เด้นตึก 2 ซอยทาวน์อินทาวน์ถนนแขวงพระพลาเขตวังทองหลางกทม เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือซันนี่ยูโฟนะคะ อดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดังค่ายคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันในระหว่างจะนำตัวส่งยังโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา ล่าสุดนะคะ ทางด้านเพจ The Voice เสียงจากเรา ได้เผยวินาทีตู่นันทิดาได้เจอริชชี่มันนี่สุนัขแสนรู้ แสนรักของซันนี่ยูโฟซึ่งบรรยากาศในงานสวดพระอภิธรรมของคุณซันนี่ยูโฟวันนี้ ทางด้านคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายเป็นประธานจัดงานแล้วก็ลูกๆของคุณซันนี่ก็คือริชชี่มันนี่ได้มีโอกาสไปร่วมงานลาคุณซันนี่เป็นครั้งสุดท้าย จากการที่ได้เห็นถึงนิสัยของทั้งคู่มากขึ้น เราไม่ห่วงริชชี่เลย เพราะว่าริชชี่เข้าหาได้กับทุกคน แต่ว่าเราห่วงมันนี่มาก เพราะว่ามันนี่จะกลัวทุกสิ่งมาก หากริชชี่เดินห่างออกไปมันนี่จะมองตามแล้วก็รีบเดินไปหาทันที ตอนนี้เราอยากจะหาผู้อุปการะที่รับได้ทั้งคู่ก่อนนะคะ ทั้งคู่เลี้ยงง่ายจริงๆ พรุ่งนี้ทางเราจะพาไปพบกับคุณหมอเพื่อตรวจร่างกาย ท่านใดสนใจอุปการะหรือว่าช่วยเหลือริชชี่อายุ 5 ปีครึ่ง แล้วก็มันนี่คาดว่าอายุน่าจะมากกว่า 8 ปี ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้ทางไลน์ทุกชีวิตสำคัญเสมอกับเรา ริชชี่มันนี่ลูกรัก ขอขอบคุณภาพจากข้อมูลของคุณตุ่นอธิดาแก้วบัวสาย และขอขอบคุณเวลาฟีดโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ